สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เบนจะมาสอนดึงลาย cat eye ลูกแก้วนะคะ พวกสี cat eye ลูกแก้วต่างๆนะคะ ด้วยแม่เหล็กต่างๆ อันนี้ที่ทำแบบไว้บ้างแล้วนะคะ ทั้งแม่เหล็กแบนและแม่เหล็กกลม อันนี้ก็เราก็จะทาสีรองพื้นไว้แล้วเป็นโทนสีดำ อ่า ก็จะมาใช้ของแบรนด์ชานิต้านะคะ เป็น Silver Cat Eye นะคะ สี silver เนี่ยคือทากับพื้นสีอะไรก็ได้นะคะ แบบวันนี้ก็คือใช้เป็นพื้นสีดำ จะได้เห็นลายได้ชัดๆ นะคะ อ่า สมัยก่อนนะคะ ก็จะใช้แม่เหล็กแบน เป็นแม่เหล็กแบนลักษณะแบบนี้นะคะ เยอะแยะเลยนะคะ ดึงลาย การดึงลายแม่เหล็กแบนถ้าเป็นรุ่นเก่าๆ ก็จะดึงแบบเฉียง แบบนี้นะคะ ก็จะให้สีสันที่ชัดเจน อ่า อันนี้เรายังไม่ได้อบนะคะ เราแค่ทำให้ดูตัวอย่าง เวลาเราจะทำใหม่แค่ใช้รูปเบาๆนะคะ ไม่ต้องตักสีมาเติม นะคะ รูปเกลี่ยงานให้เรียบเนียน แล้วก็จะมีแม่เหล็กอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นแม่เหล็กที่ใช้ทำดอกไม้ได้นะคะ เป็นแม่เหล็กลักษณะแบบนี้ อ่า ถ้าทำดอกไม้ทำยังไงเราก็แค่เจาะลงไปในสีแคทอายที่เรารองพื้นไว้นะคะ รอเวลาสักนิดหนึ่งให้ลายขึ้น นะคะ อ่า อันนี้หน้าเล็บใหญ่มากก็ทำลายได้หลายๆดอกนะคะ งานก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ สวยนะคะ ถ้าใครมีสีแคทอายโทนสีสันก็ใช้ได้เลย ทำออกมาก็สวยเหมือนกัน อ่า อันนี้เดี๋ยวจะเอาไปอบนะคะ ให้ดูเป็นตัวอย่าง ต่อมาก็จะมาสอนใช้แม่เหล็ก แล้วก็โทนสีสันแฟชั่นต่างๆ สีที่จะใช้นะคะ ก็เป็นแคทอายลูกแก้ว เก้า ดี คอลเลกชันใหม่นะคะ ที่เป็นโทนสีสันแฟชั่นแบบประมาณแบบนี้นะคะ นะคะ สวยมาก เราก็จะมาใช้โทนเขียวดึงลาย ทาให้เรียบเนียน ทาให้ทั่วนะคะ อย่างฝั่งนี้เอาไว้ใช้ทำยังไง ฝั่งนี้ก็คือค่อยๆลากแบบนี้ก็ได้ค่ะ เป็นลายเส้นนะคะ ก็เก๋ๆ บางคนทำเนลอาร์ต เพิ่มเติมในลายของเราก็ได้ นะคะ นี่ก็สวย นี่ก็เอาไว้อบไว้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ ต่อมาดูเป็นเบอร์สี่ เบอร์สี่จะเป็นโทนน้ำเงิน นะคะ โทนน้ำเงินม่วง นะคะ อ่ะ ก็จะมาใช้แม่เหล็กแบนอย่างนี้นะคะ เราจะดึงแบบเป็นสองด้านนะคะ ใช้แม่เหล็กแบน ดึงลายให้อยู่ตรงกลางก่อน ให้สีอยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ อ่ะ บน บนล่างเลย นะคะ บนล่าง อ่า เห็นไหมคะ มันก็จะขึ้นเป็นกลมๆ อันนี้เอาขั้วลบกับขั้วบวกนะคะ สวยนะคะ ถ้าเราโอเคเราเอาไปอบ แล้วเราสามารถดึงซ้อนลายได้ให้เป็นกลมๆหลายๆสีได้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองทำให้ดู นี้เราจะมาใช้ของชนิต้าเบอร์หนึ่งบ้างนะคะ เป็นโทนสีทองอ่อนๆ เฉดสีพวกนี้เป็นสีแม่สีในตัวเองนะคะ เนื้อเขาจะสวยอยู่แล้ว จะทาทับกับพวกโทนสีไซรัปหรือโทนสีพื้นต่างๆ ถ้าช่างมีไอเดียลายทำได้เลย นะคะ อันนี้ก็จะมาใช้แม่เหล็กกลมบ้างนะคะ แม่เหล็กกลมที่เป็นรุ่นใหม่แบบนี้นะคะ เวลาดึงนะคะ เราก็สามารถดึงด้านข้างแบบนี้ได้ แล้วแต่ใครจะเล่นแบบไหน บางคนเขาก็ดึงเฉียงข้างมุม แค่นี้นะคะ อ่ะ แค่นี้ก็สวยค่ะ มุมลายนะคะ อ่ะแต่ทีนี้เราจะมาทำเป็นกลมๆ ถ้าทำเป็นกลมๆ เราต้องดึงด้านข้างก่อน เห็นไหมคะ ดึงด้านข้าง ให้ตีวงเข้ามาข้างใน นะคะ ค่อยๆ เลี้ยงให้งานกลมก่อนนะคะ นะคะ เห็นไหมคะ จะเป็นกลมๆ เสร็จแล้วค่อยๆจ่อลงไปตรงกลาง ปุ๊บ เห็นไหมคะ สวยนะคะ อ่า แล้วเราอาจจะมาดึงขอบให้ชัดเจนอีกนิดนึง นะคะ มาดึงขอบให้ชัดเจนอีกนิดนึงนะคะ สวยไหมคะ นี่นะคะ ดึงไม่ยากค่ะ อันนี้ก็เป็นทริคของแม่เหล็กกลมนะคะ อันนี้เอาไปอบ นะคะ อันนี้เราจะมาทำลายซ้อนลายที่เมื่อกี้เราทำกลมๆไว้แล้ว ก็จะมาทำโทนสีชมพูซ้อนบ้าง อันนี้เบอร์หก อ่ะ ตะกี้พี่เบนทำโทนสีเบอร์สี่เป็นโทนน้ำเงินนะคะ อันนี้เราจะมาทำให้เห็น แต่จะมาดึงลายให้ซ้อน เราก็สามารถทาทับไปได้เลย นะคะ ถ้าเราเลือกสีที่แมทกันก็สวยงาม โอเค นะคะ ก็จะมาใช้แม่เหล็กแบนเหมือนเดิมค่ะ ดึงให้เขามาอยู่ตรงกลางก่อนนะคะ นี่ค่ะ ซ้อนลาย จะทำให้โอบสีน้ำเงินก็ได้นะคะ ถ้าจะให้เล็กเราต้องค่อยๆจี้งานเข้ามาข้างในนิดหนึ่ง นะคะ จี้แล้วก็ใกล้ๆ ใกล้ๆมือลูกค้าหน่อย นะ เห็นไหมคะ ซ้อนลายนะคะ โอเค ไปอบค่ะ สวยนะคะ เดี๋ยวนี้โทนสีสันแฟชั่น แคทอายลูกแก้วก็จะมีหลากหลาย เอามาดีไซน์ เอามาดีไซน์ เอามาดีไซน์งานได้หลายแบบนะคะ นะคะ เอามาเล่น nail art แบบนี้ก็ได้ สามารถ paint ทับ ซ้อนลายแบบนี้ได้นะคะ หรือถ้าเป็นสีเดียวเราก็สามารถทาได้ทุกเกือบเฉดสีอยู่แล้วนะคะ ถ้าเป็นโทน silver นะคะ ดึงง่ายๆไม่ยาก ลองไปฝึกทำกันดูนะคะ ขอบคุณมากค่ะ